ฟุตบอลคาราบาวครับ 2022-2023 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 Newcastle ยูไนเต็ดเปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันในค่ำคืนวันอังคารที่ 31 มกราคม 2566 เวลาตี 3ตรงนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงาน แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอดฮอตสปอร์ตแหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆ ที่มีให้ท่านทุกวัน อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอดฮอตสปอร์ตเท่านั้น สาลิกาดง Newcastle ยูไนเต็ดแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเกมในลีกที่สะดุดเจ๊าไปบ้าง แต่ผลงานโดยรวมของพวกเขาก็ยังถือว่าเป็นที่น่าพอใจเมื่อ 4 เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 เสมอ 1 และไม่แพ้ใครเลยนะครับ ในเกมลีกที่ผ่านมาคือการบุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซ0-0 เมื่อ 10 วันก่อน และหลังจากนั้นก็บุกไปเฉือนเซาแธมป์ตันในเกมรอบตัดเชือกนัดที่ 1 ของศึกถ้วยคาราบาวครับเมื่อวันอังคารที่แล้วนะครับก่อนที่จะได้มาพักเต็มๆเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้เอ็ดดี้ฮาวจะยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานแมตต์ทาร์เก็ตและอาเอมิลคราฟที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งจอนโจเชวี่ที่ส่อแววจะย้ายทีมและมาตินดูบาก้าที่ลงสนามไม่ได้เนื่องจากเคยลงเล่นรายการนี้ให้กับปีศาจแดงไปแล้วขณะที่แกนหลักที่เหลือนะครับยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงทำศึกทั้งหมดส่วนผู้มาเยือนอย่างนักบุญเซาแธมป์ตันทำผลงานในลีกได้อย่างย่ำแย่อย่างสุดขีดเมื่อแพ้ไป 7 นัดจาก 8 นัดหลังสุดโดยเกมล่าสุดในลีกที่ผ่านมาคือการเปิดบ้านพ่ายให้กับแอสตันวิลล่า0-1 เมื่อ 10 วันก่อนตามด้วยการแพ้ Newcastle ยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1 ของรายการนี้ด้วยแต่ว่าพวกเขาก็คืนฟอร์มเก่งได้แล้วนะครับเมื่อเฉือนเอาชนะแบล็กพูล2-1 ในศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นาธานโจนจะไม่สามารถใช้งานวาเลนติโน ลิฟาเมนโตฮวนลาลิออสและอเล็กแม็กคาชีที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของมุซ่าเชเนโปส่วนแข้งหลักคนอื่นๆต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามนะครับเกมนี้เจ้าถิ่นสาลิกาดงถือว่าได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับหลังจากบุกไปคว้าชัยมาได้ก่อนในเกมนัดแรกอีกทั้งนักเตะยังได้พักมาแบบเต็มอิ่มเป็นเวลา 1 สัปดาห์เต็มๆเมื่อไม่มีโปรแกรมแข่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากตกรอบถ้วย FA ครับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างนักบุญเซาแธมป์ตันแม้ว่าจะเป็นฝ่ายพ่ายคาบ้านไปก่อนแต่การแพ้แค่ประตูเดียวก็ทำให้พวกเขายังคงมีโอกาสไม่น้อยที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ในเกมนี้อีกทั้งการคว้าชัยใน FA ครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะเรียกความมั่นใจของนักเตะกลับคืนมาด้วยนะครับทำให้เชื่อว่าทั้ง2ทีมน่าจะเปิดเกมสู้กันได้อย่างสนุกสูสีและผล score ก็สามารถออกได้3หน้าเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นหากพิจารณาจากฟอร์มการเล่นและปัจจัยต่างๆแล้วยังคงคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะดูดีกว่าจึงคาดว่าพวกเขาน่าจะรักษาความได้เปรียบและเก็บผลเสมอเป็นอย่างน้อยเพื่อพาตัวเองทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้สำเร็จนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือ Newcastle ยูไนเต็ดเสมอกับเซาแธมป์ตันด้วย score 1-1 ฟันธงครับผม และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ